ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังกับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจกันนะครับเป็นประจำที่เราได้ร่วมพูดคุยกันครับกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วล่ะครับสวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณศรีชัยและท่านฟังครับ
ครับตอนนี้ในเรื่องราวของการบ้านการเมืองก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับหลังจากที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็คือทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินนั่นเองนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแน่นอนครับอาจารย์ครับเรื่องราวเกี่ยวกับนโยบายต่างๆที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการหาเสียงเอาไว้กับประชาชนในช่วงของก่อนการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะก็ต้องนำมา ปฏิบัติกันแล้วสิ่งหนึ่งที่หลายคนรอคอยครับอาจารย์ครับผมเองก็รอคอยเหมือนกันนะฮะเชื่อว่าคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไปนะครับก็คงจะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องราวของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะทำยังไงถึงจะได้จะใช้จ่ายยังไงในรัศมีสี่กิโลเมตรอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับอาจารย์และที่สำคัญเนี่ยมีคนห่วงถึงขั้นเรื่องราวเกี่ยวกับหนี้สาธารณะว่าเอ๊ะ ขนาด หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย อายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ยมันก็ใช้สตุ้งสตางค์เนี่ยหลายอยู่นะครับต้องมีการกู้ไหมหนี้สาธารณะจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้อาจารย์มองเรื่องราวนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มันมีหลายมิตินะครับ
ครับ
บางทีผมอาจจะตอบจากหลังมาหน้าก่อนก็ได้นะ
<laughs> ครับอาจารย์
นะครับ คือบางทีคำตอบมาจากหน้าไปหลังมันก็ควรจะถูกต้องนะ แต่ว่า
ฮะ
จุดแรกก่อนผมคิดว่าความห่วงใยเนี่ยผมก็ได้ยินคำถามเหล่านี้ที่คุณสิทธิชัยถามผมเนี่ย
ครับ
นะครับ เวลาผู้สื่อข่าวเขาถามผมก็ถามประมาณนี้แหละ
อืมฮะ
แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าถ้ารัฐบาลเขาทำอ่ะสิ่งที่เราเป็นคนไทย ที่ไม่รู้ว่าเราใช้ภาษีอากรของตัวเองใน หนึ่งหมื่น บาทนี้ หรือเอาภาษีจากคนอื่นเข้ามาใช้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะต้องสะท้อนว่าเราควรจะใช้ให้เกิดมรรคผลหรือให้ผลคุ้มค่าจริงๆนะ
อืม
คือบางทีเนี่ยคำถามที่แสดงความห่วงใยว่าเอาเงินมาจากไหน
ครับ
ใช้คุ้มค่าไหม แล้วก็จะเป็นหนี้ไหมเนี่ยมันเป็นคำถามซึ่งสะท้อนถึงความห่วงใย
ครับ อืม
แต่เวลาที่เราใช้เราก็ควรจะสะท้อนถึงความห่วงใยเหมือนกันว่าเราควรจะใช้มันเป็นประโยชน์นะ
ครับ
เช่นการใช้ในสี่กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นลักษณะของการใช้ที่เขาต้องการให้เงินสะพัดในท้องถิ่น
อืมครับ
ผมก็ไม่สามารถชี้นำได้นะครับว่าจะไปซื้ออะไร หรือจะใช้จ่ายที่ไหน แต่ว่า
อืม
เราคงจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราใช้จ่ายในเมืองไทย และซื้อของที่ผลิตในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ผลประโยชน์มันจะตกกับคนไทยสังคมไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถูกไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าถ้าเราไปซื้อของที่ นำเข้ามา และใช้วัตถุดิบต่างประเทศ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันหมายความว่าเงินมันจะไหลไปต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะครับพูดก็เหมือนกับอยากจะพูดว่าถ้าผมใช้
ครับ
ผมจะซื้อของไทยจริงๆประมาณนั้นแหละเพื่อให้เกิดผลประโยชน์จริงๆกับการใช้เงิน
อืม
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ครับ
เอาละตอนนี้ผมตอบจากหลังมาหน้าละผมจะเริ่มตอบจากหน้าไปหลังละ
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับอาจารย์
คำถามแรกเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เขาจะทำจริงไหม
อืม
คำตอบก็คือถ้าเราคุยกันแบบเศรษฐกิจก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าสมมติคุยในเรื่องแบบการเมืองเนี่ย
อืม
ท่านผู้ฟังและคุณศรีชัยก็จะเห็นเหมือนกับผมนะครับว่าเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยหาเสียง
ครับ นโยบาย ยังไงก็ต้องทำอะอาจารย์ เพราะว่า อืม เป็นครับ
ใช่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องทำไม่ทำ
ครับ
อาจจะถูกโลกโซเชียลนะฮะมาย้อนหลังว่าอ้าวหาเสียงไว้ทำไมไม่ทำเพราะฉะนั้นนโยบายนี้เนี่ยทำแน่ๆนะครับ
อืม <chuckles> ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าทำไหมทำแน่
อืม
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าห้าแสนล้านบาทนั่นแหละเป็นวงเงินที่ใช้แน่ๆ
ครับ
นะครับเอาล่ะเราตอบโจทย์ไปแล้วว่าทำแน่นะครับ
ครับ
ถามว่าทำเมื่อไหร่ล่ะถ้าเราเป็นคนที่วางนโยบายหรือเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็บอกว่าผมต้องทำทันทีสิเร็วที่สุดเท่าเป็นไปได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็คงจะต้องเร็วที่สุดที่เป็นไปได้ที่รัฐบาลสามารถจัดการได้
อืม
คำถามแรกก็คือว่าแล้วรัฐบาลจะเอาเงินเนี่ยมาใช้ได้เมื่อไหร่
ครับ
ก็ต้องบอกว่าผมได้สอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูทางด้านงบประมาณนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งข่าวที่ confirm แหละ
อืม
คือรัฐบาลไทยเนี่ยสามารถใช้เงินงบประมาณแผ่นดินโดยใช้งบตามโครงสร้างปีหกหกเป็นหลัก
ครับ
แม้ว่างบปีหกเจ็ดเนี่ยจะยังไม่เสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ
นะฮะและก็คาดว่าอาจจะเสร็จสมบูรณ์ก็อาจจะเป็นในไตรมาสที่สองปีหน้าเมษาหรือพฤษภาถึงเอามาใช้ตามโครงสร้างใหม่
อืม ครับ
แต่ว่าก็สามารถใช้โครงสร้างเก่าก็คือสามล้านล้านบาทโดยประมาณเพราะงบประมาณใหม่ก็คือ สามจุดสาม ล้านล้านบาทงบประมาณปีแล้ว สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นใช้โครงสร้างนั่นแหละ
ครับ
จะใช้งบของกระทรวงงบกลางต่างๆสามารถใช้ได้ตามนั้น
อืม
แต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลเองก็คงจะต้องมีระยะเวลาในการศึกษาเป็นการดูวางกรอบแอปพลิเคชันจะเป็นบล็อกเชนหรือจะใช้แอปเป๋าตังซึ่งก็เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนกับลักษณะของเป็น
อืม
digital money จริงๆนะครับ
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นแบบใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาผสมผสานเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสำรวจคนตามแบบแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ต่างๆที่จะต้องใช้เนี่ย
อืม ครับ
เพราะก็มีกระแสข่าวที่ออกมาว่าอาจจะเป็นมกราหรือไม่ก็เมษา
ครับ
เพราะอันนี้คือจุดที่สองเนาะ
ครับอาจารย์
นะครับคำถามที่สามเนี่ยรัฐบาลเอาเงินจากไหนมันก็ตอบไปแล้วส่วนนั้นคือเอาเงินภาษีนั่นแหละและเอาเงินจากงบประมาณนั่นแหละก็คือมีส่วนที่เป็นภาษีหรือกู้เพราะว่างบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ย
อืม ครับ
วางกรอบงบประมาณขาดดุลไว้ที่หกแสนล้านบาท
ครับ
แล้วก็มีงบลงทุนในนั้นเนี่ยคือเจ็ดแสนล้านบาท
อืม
นะครับแล้วก็มีงบกลางซึ่งก็ถ้าดูจากโครงสร้างนะครับก็จะมีงบกลางอยู่ที่ประมาณหกแสนล้านบาทถ้าเป็นตัวเลขกลมๆนะครับหกแสนเจ็ดแสนล้านบาทที่เป็นงบกลางนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็อาจจะเอางบกลางงบของกระทรวงต่างมาใช้ได้
อืม
ผมเชื่อว่าใช้ได้
ครับ
เพราะเอาเงินมาจากไหนก็เงินจากงบประมาณนั่นแหละนะครับ
อืม
และที่สำคัญก็คือและเอาเงินงบประมาณมาจากงบกลางงบของกระทรวงอื่นๆถ้าตัดออกมาเนี่ยคำถามคือและเราแลกด้วยอะไร ก็แลกด้วยโครงการที่กระทรวงอื่นๆจะไม่ได้ทำและชะลอใช้ออกไป เช่นถ้าผมพูดตรงๆอาจจะเห็นภาพนะครับ
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาจะเกลี่ยยังไงนะเช่นผมเอาเงินมาแจก
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่น บาทต่อคน
ครับ
นะครับ ใช้เงิน ห้าแสนล้านบาท ผมก็ไม่สร้างถนนสักสิบเส้น
อืม
แล้วก็อาจจะชะลอการตกแต่งอาคารสำนักงานออกไป
ครับ
ผมอาจจะลดการขุดบ่อน้ำลดการที่จะสร้างสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆออกไป
อืม ครับ
เพราะนี่ก็คือการจัดสรรเงินเนาะ
อืมครับ
นะครับ คำถามที่สี่ก็คือว่าต้องกู้ไหม
อืม ครับ
คำตอบแรกก็คือว่าถ้าเงินมันพอก็ไม่ต้องกู้เกลี่ยแล้วก็ไม่ต้องกู้
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันยังมีเม็ดเงินที่อาจจะขาดไปเพราะว่าไอโครงการนี้ก็ต้องทำถนนเส้นนี้ก็น่าจะทำไอการปรับปรุงอาคารสถานที่เหล่านี้ก็ต้องทำแล้วยังต้องมีงบของเงินดิจิทัลอีกห้าแสนล้านบาทเอางี้งั้นผมลองดูซิว่าผมกู้เพิ่มได้ไหมผมขาดดุลเพิ่มได้นี่
อืม อืม ครับ
เพราะงบประมาณเนี่ยนะครับจะมีการทำตามวินัยทางการคลังตามพรบปีหกหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่ามันมีหลายข้อนะแต่ข้อหลักๆคืออย่าก่อหนี้สาธารณะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ครับ อืม
อันนี้คือประเด็นหลักนะครับ
ครับ
เพราะงบปีหกเจ็ดที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้วางไว้เนี่ยแล้วก็อนุมัติตอนมีอำนาจเต็มตอนเดือนมีนาคมเนี่ย
ครับ
บอกว่างบประมาณขาดดุลนะครับประมาณหกแสนล้านบาทเนี่ยวงเงิน สามจุดสาม ล้านล้านบาทเนี่ยมันจะทำให้มีหนี้สาธารณะก็คือ หกสิบเอ็ดจุดสาม อันนี้เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี มันก็คืออยู่ใกล้เคียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหลื่อมไปเล็กน้อย
ครับ
ซึ่งก็ถือว่ารับได้เพราะว่าที่ผ่านมาสองปีเนี่ยเรามีปัญหาโควิดรัฐบาลก็ต้องกู้เงินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยมันจึงขยายจาก
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ
ครับ
และตอนนี้รัฐบาลเองก็มีบทเฉพาะการเล็กๆน้อยๆที่ใช้กันในภายในแล้วก็ได้ประกาศให้สังคมได้ทราบคือจริงๆหนี้สาธารณะเนี่ยตอนนี้ขยายไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ได้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันสามารถที่จะกู้ได้ แต่ก็ได้มีการมองว่าเอ๊ะถ้ากู้เนี่ยกระแสข่าวที่ออกมาบางทีก็
อืม
ห้าหมื่น ล้าน
ครับ
นะครับและบางทีที่ผมถามมาก็อาจจะได้แสนล้านนะ
ครับ
มันอาจจะกู้ได้แต่มันอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดผลกระทบรุนแรงนะ
อืม
จนทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยสูงเพราะว่าเงินที่ใช้เนี่ยมันก็จะทำให้ จี ดี พี โตอยู่แล้ว
ครับ
มหาลัยแห่งชาติไทยเองเราก็ประเมินว่าใช้ ห้าแสนล้านบาทเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้เศรษฐกิจโตกว่าเดิมคือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เศรษฐกิจเดิมที่คาดว่าปีหน้า หกเจ็ด จะโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะโต ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยเมื่อ จี ดี พี โตตัวหารมันโตตัวหนี้สาธารณะมันเพิ่มอีกนิดนึง
อืม
สาธารณะต่อ จี ดี พี มันก็ยังอยู่ในกรอบของภายใต้กรอบที่รัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้วางไว้คือ หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของจี
ครับ
ดี พี มันอาจจะอยู่ในกรอบนี้ได้ถ้าทำให้ จี ดี พี ใหญ่ขึ้นจากนโยบายเงินดิจิทัล
ครับ
เพราะฉะนั้นผมตอบค่อนข้างครบนะคุณศรีชัยครบไหม
ครับ ครับครบครับอาจารย์ครับ แต่ทีนี้
ตอบครบอย่างนี้เนี่ยวิธีการเรียนการสอนการตอบแบบเนี้ยรู้ใช่ไหมว่าต้องเรียนที่ไหน
ครับ โอ้ ชัดเจนนะครับ เป็นประเด็นแยกประเด็นออกมาได้แบบชัดเจนแบบนี้ ต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ครับ
สอนแบบนี้เลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ สอนแบบนี้วิเคราะห์ชำแหละไม่ต้องแบบนี้เอาละเอียดเลย
นอก นอกจากวิเคราะห์ออกมาได้แล้วเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยน้องๆก็อาจจะนำสิ่งที่วิเคราะห์ออกมามาสังเคราะห์ออกเป็น สิ่งที่จะเป็นทฤษฎีใหม่หรือว่าเป็นข้อคิดแนวคิดใหม่ของตัวเองได้ด้วยนะครับอาจารย์ครับ
โอ้แน่นอนฮะโอ้โหพูดอย่างนี้นี่รัดกุมขนาดนี้ต้องเชิญมาสอนพิเศษแล้วมั้งจริง
<laughs> แหมขนาดนั้นอาจารย์ครับทีนี้มองอีกมุมหนึ่งฮะมองในเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ทางรัฐเองเนี่ยนะฮะถ้าผมมองกันแบบเชิงธุรกิจครับอาจารย์ครับ
ครับ
สมมุติว่าผมเป็นภาครัฐผมแจกเงินดิจิทัลไปหรือว่าแจกเงินแจกอะไรก็ได้ไป หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะได้กลับมาเนี่ยมันจะมีกลับมาเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในก้อน หนึ่งหมื่น บาทนี้ด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์ครับเพราะกำลังพูดถึงเรื่องราวของ แวต หรือภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าผู้ประกอบการอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ในรูปแบบของการเป็นนิติบุคคลเป็นบุคคลธรรมดาที่เราไปซื้อข้าวแกงซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอ่ะสมมติแบบซื้อแบบนี้นะครับอาจารย์ครับมันจะมีการย้อนสะท้อนกลับมามองอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ถ้าเป็นมุมมองของแบบอาการมองธุรกิจกับการที่บริหารเรื่องเดียวเรื่องราวเกี่ยวกับเงินที่จ่ายออกไปแล้วบางทีเนี่ยอาจจะได้ส่วนนี้กลับมาเข้าภาครัฐอีกอะไรแบบนี้ครับอาจารย์
คือถามแบบนี้เนี่ยเหมาะแล้วที่จะเชิญมาสอนพิเศษคณะนิเทศศาสตร์
<laughs> โอ้ครับอาจารย์
เพราะว่าเป็นคำถามที่แยกประเด็นไว้ชัดเจนนะครับแล้วก็ได้มีการแยกไว้แล้วว่า
ฮะ อืม
คืออย่างที่คุณศรีชัยตั้งประเด็นเนี่ยมันชัดว่าถ้าเราคิดแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะแบบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ฮะ ครับ
ก็คือว่าเงินห้าแสนล้านบาทถ้าซื้อเข้าไปอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งหมดเนี่ย
ครับ
จะได้เงินภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับมา
ฮะ
สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
อืม
ถูกไหมครับแต่ว่าคุณศรีชัยก็ได้เข้าใจถึงประเด็นอยู่แล้วว่าบางทีถ้าเราไปซื้อเงาะเงาะเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรไม่เสียแวต
ใช่ครับ มาตามรถ อาใช่ครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมไม่เสียแวตเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรไม่เสียแวตแต่คนขายก็อาจจะต้องเรียกว่าถูกรวมในเข้าไปในเรื่องของการจัดการเป็นรายได้เพราะฉะนั้นเขาต้องไปเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลอยู่แล้วครับ
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะมันเป็นรายได้ของเขานะครับถ้าเขาอยู่ในบัญชีภาษีเงินได้นิติบุคคลแต่ถ้าเขาต้องอยู่ในระบบของแวตเนี่ยเขาก็ต้องเสียภาษีบุคเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม ครับ ฮะ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยฐานของการเก็บภาษีเนี่ยมันก็คงจะมีอยู่สามฐานสำคัญ
อืม ครับ
นะครับถ้าเราพูดถึงสินค้าในประเทศนะแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้ฐานของภาษีสัมปทานมิตรหรือภาษีของทางด้าน
อืม
นะครับภาษีศุลกากร
ศุลกากร ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสินค้าที่ผลิตในไทยเนี่ยมันจะมีสามฐานภาษีหลักๆก็คือหนึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งส่วนใหญ่จะจ่ายรัฐจะได้ส่วนนี้ก็อาจจะได้
ครับ
สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านนะครับเพราะมีสินค้าบางอย่างที่อาจจะไม่ได้อยู่ในระบบแวตนะครับ
ครับ
และอันที่สองคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพราะว่าเมื่อสินค้าถูกผลิตออกมาเยอะๆคนซื้อทีเดียว
อืม
ห้าแสนล้านบาทในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยผมต้องผลิตเพิ่ม
อืมๆ
ผมต้องซื้อวัตถุดิบมา
ครับ
ผมต้องผลิตนะฮะเพราะสต็อกผมเนี่ยมันถูกระบายอย่างรวดเร็วผมก็จะมีการจ้างงาน
ครับ
ซื้อวัตถุดิบต่างๆเพิ่มผมก็จะได้ในรูปของเงินได้บุคคลธรรมดาเพราะคนจะมีเงิน โอ ที มากขึ้น
ครับ
มีรายรับมากขึ้น และผมก็จะได้ภาษีเงินได้นิติบุคคลซึ่ง
อืม
บริษัทจะมีกำไรกำไรมากขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยคือฐานภาษีที่สำคัญแต่ ถ้าเกิดไปซื้อสินค้าบางอย่างซึ่งมันได้ภาษีสัมปทานมิตเนี่ย
อื้อฮือ
มันมีหลายรายการนะที่จ่ายภาษีสัมปทานมิต
ครับ
เพราะเราก็จะมีฐานภาษีที่ได้ทั้งหมดสี่ตัวแต่ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมันคงกลับมาถ้าถามผมเนี่ยมันอาจจะกลับมา
อืม
ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น ล้านบาทโดยประมาณนะเพราะยังไม่ได้คำนวณนะครับแต่คิดว่ามันก็จะได้กลับมาส่วนหนึ่งนะแต่ว่าส่วนสำคัญมากๆคือมันกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
อันนี้คืออันที่หนึ่ง
อืม ครับ
นะครับอันที่สองคือมันจะทำให้สังคมดิจิทัลเนี่ย มันถูกพัฒนา
อืม
เร็วขึ้น
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่สองมุมนะครับมุมแรกที่เราเห็นการให้ข้อมูลเนี่ยเหมือนกับจะเป็นการสร้างบล็อกเชน
ครับ
และเป็น digital wallet จริงๆคือเป็นเงินดิจิทัลจริงไม่ใช่เงินคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ครับ
แต่เป็น digital money ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เคยวางพื้นฐานไว้ก็คือ เราจะใช้คำว่า ซี บี ดี ซี คือ Central Bank Digital Currency
อืม ครับ
เป็นสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะทำก็คือเงิน coin หรือว่าเงินดิจิทัลหนึ่ง coin เนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยเท่ากับเงินหนึ่งบาท
อืม ครับ
และทางประเทศไทยก็ให้ข่าวมาตลอดว่าเขาจะใช้เป็น sandbox เริ่มตั้งแต่ไตรมาสที่สองปีหกห้าไตรมาสที่สี่ปีหกห้าหรือไตรมาสที่หนึ่งปีหกหกเพราะว่าธนาคารประเทศไทยมีแนวคิดนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้ารัฐบาลจะทำเป็นแนวคิดของ
อืม
ซี ดี บี ซี นะครับก็ ซี บี ดี ซี คือ Central Bank Digital Currency ผมชอบเรียกว่าบาทคอยซึ่งหลายๆคนก็เรียกบาทคอย
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นแนวทางที่ทำหรือถ้าสมมติว่ายังไม่ทำเรื่องของบล็อกเชนติดขัดนู่นติดขัดนี่ก็อาจจะเข้าไปสู่แอปพลิเคชันซึ่งก็ทำเหมือนเป๋าตังค์อะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นเงินที่โอนไปนะครับไม่ต้องได้แบงค์ไม่ต้องได้เหรียญแต่ว่าได้เป็นตัวเลขไปประมาณนี้แหละครับ
อืม ครับ ทีนี้ก็มีมุมมองอีกครับอาจารย์ครับ ถึงเรื่องของการที่จะใช้ เอ่อ เงินดิจิทัลเนี่ยนะครับว่าภายในรัศมี สี่ กิโลเมตร หลายๆคนก็บอกว่าอาจจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันใช้แอปเป๋าตังหรือว่าอาจจะเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ซึ่งมีระบบ จี พี เอส ติดตามตัวของคนที่ไปใช้จ่ายในพื้นที่นั้นๆในระยะรัศมี สี่ กิโลเมตร หรืออีกทางหนึ่งเขาก็บอกว่า เอ๊ะ เขาจะเป็นการจับพื้นที่ที่อยู่ของแต่ละคนนะฮะ ภูมิลำเนา อ้าว ถ้าอย่างนี้เนี่ย คนที่อยู่ต่างจังหวัดแต่มาทำงานกรุงเทพ อย่างนี้จะใช้ต้องเดินทางกลับไปใช้ที่บ้านไหมยังไงไหมเนี่ยครับอาจารย์
เขามีเวลาให้ตั้งหกเดือนเนาะหรือสามเดือนก็กลับบ้านไปตอนสงกรานต์กันแล้วกัน
อืมฮะ อ๋อ
แล้วไปใช้ให้หมดนะครับหรือกลับบ้านไปทำเทศกาลอันนี้คือเป็นเรื่องเทคนิคแล้วถูกไหมครับ
ฮะ ใช่ครับอาจารย์ครับ
เพราะท้ายสุดเนี่ยหลักการแรกเนี่ยเขาให้ตามบัตรประชาชนเนาะและแน่นอนว่ารัฐบาลเองก็อาจจะรู้ว่าอ๋อคนย้ายถิ่นก็ก็เยอะนะมันจะได้ตัวเลขคนย้ายถิ่นด้วยนะ
อืม ครับ
คือต้องบอกว่าคือแอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยมันจะใช้เซิร์ฟเวอร์ใหญ่มาก
ครับ
เพราะมันจะต้องใช้คนห้าสิบล้านคนเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นนะครับ
อา ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบล็อกเชนมีตัวเซิร์ฟเวอร์เพื่อป้องกัน security ความมั่นคงการแก้ไขนะครับตัวเลขหรือก็จะเป็นเรื่องของการที่จะตอบสนองข้อมูลให้กว้างขวางที่สุด ดังนั้นเนี่ยมันคงจะต้องมีข้อมูลนะครับเกี่ยวข้องแล้วก็แน่นอนว่าบางทีข้อจำกัดเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้เขาอยู่บนเขาอะ
อืม ครับ อื ครับ
นะครับเขามีภูมิลำเนาอยู่บนเขานะโอ้โหแล้วกว่าเขาจะลงมาคือเขาอยู่ในป่าเขาอยู่ในสวนยางเงี้ยบางทีโอ้โหไม่มีร้านค้าแล้วร้านนั้นก็ไม่ร่วมรายการเขาทำไงดี
ครับ อื ม ๆ ครับ
ผมคิดว่าบางจุดมันก็เป็นอาจจะเป็นว่ามันอาจจะมีการขยายเฉพาะบางพื้นที่ที่ไม่มีร้านค้าซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยที่บอกว่ามันจะต้องเตรียมตัวว่าการลงทะเบียนเข้าเป็นร้านค้าสมาชิกร่วมโครงการมันก็คงจะต้องบอกว่ามีจุดไหนบ้างและรัฐบาลก็จำเป็นต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าเอาจุดนี้มีจุดไหนที่มีจำนวนร้านค้าน้อยกว่าสองแห่งเนี้ยหรือไม่มีเลยเนี่ยผมว่าคอมพิวเตอร์มันสามารถประมวลได้เร็ว
อืมๆ ครับ อืมๆ
มันอาจจะมีจุดยกเว้นนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณศรีชัยบอกคือสมมติว่าบางคนเนี่ยอยู่กรุงเทพทำงานแต่บ้านภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดเราก็จะเห็นคนไม่ใช้สิทธิ์หรือคนไปใช้สิทธิ์ในวันที่เขากลับบ้านก็เป็นไปได้หมดครับ
อืม ครับ พูดถึงแล้วเนี่ย อย่างที่เราคุยกันไว้ อาจารย์ก็ประเมินคร่าวๆ หรือว่าหลายสำนักข่าว หรือว่าหลายๆคนก็มีการประเมินคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าน่าจะได้เริ่มกันสำหรับ หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลเนี่ยนะฮะ ในช่วงมกราคม ความเหมาะสมครับอาจารย์ครับ ช่วงจังหวะเวลาเนี่ย อาจารย์ว่าเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน เท่าที่ผมมองนะอาจารย์ ปีใหม่ ตรุษจีน สงกรานต์เนี่ย สามเทศกาลเต็มๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ สมมุติว่าใช้ หนึ่งหมื่น บาทแบ่ง สาม ส่วน สาม เทศกาลเนี่ยนะฮะ หรือว่าอาจจะแบ่งปีใหม่กับสงกรานต์อย่างเดียวก็ได้ อ่ะ อย่างละครึ่งๆอะไรแบบนี้นะฮะ ผมก็มองว่า โอ้ มันน่าจะสะพัดช่วงนั้น อาจารย์มองว่ายังไงบ้างครับ
ครับคือความเหมาะสมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเหมาะสมของใครนะ
<laughs> ครับ
ถูกไหม <laughs> คือความเหมาะสมเนี่ยมันเหมาะสมของใครก็แล้วแต่คนตอบนะแล้วแต่คนที่จะเลือกคือหนึ่งเหมาะสมประชาชนเอาผมอยากใช้เงินตอนช่วงปีใหม่พอดีผมจะได้ซื้อของขวัญให้กันและกันโดยผมไม่ต้องใช้เงินตัวเองถูกไหมไอ้นี่คือช่วงปีใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ อืม ฮะ อืม ครับ อาใช่ครับ ฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงตรุษจีนหรือว่าช่วงสงกรานต์ก็จะได้ซื้อของฝากไง
อืม
นะครับหรือซื้อของไหว้อะไรก็ว่าไป
ครับ
ผมว่านี่คือความเหมาะสมของคนใช้
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าบางคนบอกตอนไหนก็ได้มันก็มีค่าเหมือนกันเพราะว่าเราได้ใช้อยู่ดี
พร้อมใช้ตลอดเวลา <laughs> ครับอาจารย์
อ่ะใช่ไหม แต่นี่ต่อมาความเหมาะสมของรัฐบาล
ครับ
ช่วงไหนล่ะโอ้ยิ่งได้เร็วคะแนนเสียงนี่โอ้โหมาเลยนะ
อื
วิ่งเข้ามาเร็วๆพอยิ่งช้าเนี่ยตัวรัฐบาลเองก็จะถูกประชาชนตั้งคำถามว่าทำไมช้าจัง
ม ครับ
เมื่อไหร่จะได้คือสังเกตว่ามันจะมีภาพออกมาเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเร็วโอ้โหเห็นไหมรัฐบาลให้เป็นของขวัญปีใหม่โอ้อันนี้ภาพลักษณ์ชื่อเสียงมันจะอลังการเนาะ
อืม อืมใช่ครับอาจารย์
อันนี้คือความเหมาะสมของรัฐบาลนะ
เออ
แต่ถ้าความถามความเหมาะสมของเศรษฐกิจเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ายิ่งเร็วยิ่งดี
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะต้องดูจังหวะจากคนว่าจะเป็นการซอยเงินไหมเช่น
อืม
สี่พัน ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองประมาณสัก สามพัน อันนี้มันซอยได้
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องของการ cash flow นะก็คือกระแสเงินสดไหลเข้าออกจะได้ประสานกันและบางทีถ้าจะแบ่งเป็นไตรมาสสอง
ครับ
สาม สี่ก็จะได้โอนเงินส่วนหนึ่งอีกแสนกว่าล้านไปใช้ในปีงบประมาณปีหน้าก็ได้นะครับแต่ในเชิงเศรษฐกิจต้องบอกว่าเศรษฐกิจที่สภาพัฒน์ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยโต
อืมครับ
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่มาที่สองเนี่ยมันโตต่ำกว่าคาด
อืม ครับ
ไม่มีนักเศรษฐศาสตร์คนไหนคิดเลยว่าโอ้โหเศรษฐกิจไทยจะโตต่ำขนาดนี้คือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับและก็ปีนี้หกหกก็ไม่มีใครคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะโตต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เป็นภาพที่มีมุมมองว่าสภาพัฒน์ประกาศว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะโตเพียงแค่ สอง สองจุดสาม อ่า สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถูกไหมครับ
อืมใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยมันแผ่วแรงลงถามว่าเพราะอะไรเพราะหนึ่งเศรษฐกิจโลกไม่ดีส่งออกติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับ
แต่อันต่อมาคือรัฐบาลเนี่ยรักษาการเนี่ยไม่ได้ใช้เงินลงทุนกับเงินการจับจ่ายใช้สอยที่เป็นงบประจำเพราะฉะนั้นตัวเลขของการใช้จ่ายรัฐบาลติดลบนะครับเพราะฉะนั้นพอตัวเลขติดลบเนี่ยมันจึงเป็นภาพที่ตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยทำเร็วที่สุดก็ดี
อืม ครับ อืม
แต่ไตรมาสที่สี่ทำไม่ทันนะ
ครับ
ไตรมาสที่สี่ก็จึงเห็นภาพของการที่มันจะต้องสนับสนุนการส่งออกซึ่งบทพิสูจน์นี้ชัดนายกรัฐมนตรีเศรษฐาไปที่ไหนที่แรกครับที่เห็นตามข่าว
ที่ภูเก็ตไงครับอาจารย์
ภูเก็ต
อืมครับ
และพังงาเห็นไหม
ใช่ครับ
และเมื่อวานนี้นอกจากจะพบธุรกิจพบผู้คนแล้วเนี่ยยังพบ เอ โอ ที การท่าอากาศยานและสายการบินแปดแห่ง
อืม ครับ
และคนนั่งหัวโต๊ะว่าที่รัฐมนตรีนะคือนายกนั่งอยู่แล้วว่าที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวกับว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ
อืม ครับ ครับ
มันชี้ชัดเลยครับว่าไตรมาสสี่เนี่ยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยท่องเที่ยวนะฮะและกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นความมั่นใจของคนเพราะฉะนั้นไตรมาสที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยใช้ได้เลยครับเงินดิจิทัลอันนี้ผมพูดตามหลักเศรษฐกิจนะ
ครับ ครับอาจารย์
เป็นการความเหมาะสมตามหลักของเศรษฐกิจแต่ว่าความเหมาะสมขึ้นอยู่ว่ารัฐบาลพร้อมเมื่อไหร่
อืม อืม
นะครับและก็จังหวะไหนที่เป็นประโยชน์แต่ว่าถ้าตามหลักผมเนี่ยตอนนี้คือยิ่งเร็วยิ่งดีเพราะเป็นเงินกระตุ้นครับ
อืม ครับ มันจะได้หมุนเวียนได้ไว
แต่ว่าควรควรจะซอยใช้หรือจะใช้เต็มจำนวนก็แล้วแต่รัฐบาลครับ
ครับ อืม ครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้พูดถึงสภาพัฒน์ไปครับอาจารย์ครับ สภาพัฒน์ก็มีการแนะนะฮะให้มีการขยับ แวต นะครับ อาจารย์ครับ จากเดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันหรอก เราก็ไม่เถียงกันหรอก คือจริงๆแล้วเนี่ยต่างประเทศเนี่ยนะครับ ต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับอาจารย์ว่าต่างประเทศเนี่ย แวต ก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะฮะ อย่างญี่ปุ่น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างประเทศทางฝากฝั่งยุโรป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรก็มีเนี่ยนะฮะ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้น แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรื่องของความเหมาะสมแหละครับอาจารย์ว่ามันใช่เวลาที่จะถึงเวลาหรือยังที่จะขึ้น แวต แต่ว่าสภาพัฒน์ก็บอกว่าจะเอาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ที่ขึ้นไปจากเดิม เจ็ด เป็น สิบ เนี่ย อีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเอาไว้เป็นเรื่องของสวัสดิการเงินออมให้กับผู้สูงอายุ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะเต็มตัวแล้วนะครับอาจารย์ครับ
ก็แล้วแต่มองครับผมจะบอกว่าใครเป็นคนตัดสินใครเป็นคนมองเนาะ
ครับ
ผมคิดเหมือนกันนะครับว่าสมมติว่าเรามีลูกเนาะแล้วก็ท้ายสุดลูกบอกว่าตอนเนี้ยเขาไม่ได้กินข้าวนะเพราะเงินมันไม่พอ
ฮะ อืม ฮะ
แล้วเขาก็กินแบบกินไม่อิ่มอ่ะ
อืมอืม
เราในฐานะพ่อแม่เนี่ยเงินเดือนเราก็ไม่ขึ้นเนาะ
ครับ
เราจะบอกให้ลูกอดไปก่อนหรือว่าเราจะให้เงินลูกไปแล้วเรายอมอดเอง
อืม
ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของการใช้เงินนะครับ
ครับ
ถามว่าตอนนี้เวลาหาเสียงเนี่ยทุกคนก็บอกว่าอ้าวเมื่อไหร่ล่ะตอนนี้เห็นไหมพรรคเพื่อไทยก็จะเจอสถานการณ์ว่า
<chuckles> <chuckles>
ค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
ครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็อ้าวนี่ไงเงินค่าน้ำค่าไฟเงินลดอีกสิ
ครับ
พอเสร็จคนสูงอายุโอ้ยเขาน่าจะได้เป็นหลักพันนะ
อื
อย่าลดนะ
ม ฮะ
และก็จะมีคนต้องการให้ดูแลทั้งหมดคำถามเงินมาจากไหนล่ะ
ครับ
คือตอนนี้มันคือไก่กับไข่ในการมองครับ
ครับ
เพราะถ้าถามว่าเศรษฐกิจยังไม่มีความพร้อมก็ชะลอไปแล้วก็ตั้งหลักปีหน้าขึ้นดีไหมแล้วก็ทำแบบญี่ปุ่นนะเพราะกลัวสถานการณ์ขณะญี่ปุ่นมีเงินออมเยอะนะครับแต่รัฐบาลก็มีหนี้เยอะนะหนี้สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ
อืม
จี ดี พี
ครับ
เขาเลยบอกว่างั้นเอาขึ้นแปดก่อนแล้วอีกขึ้นเป็นสิบนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งบางเรื่องมันก็กลายเป็นประเด็นทางการเมืองอ่ะ
ครับ
โอ้ประชาชนเดือดร้อนทำไมขึ้นแวตใช่ไหมครับพอรัฐบาลที่ว่าพอรัฐบาลไม่มีตังค์จะให้สวัสดิการไม่ได้เอ้าทำไมรัฐบาลไม่ดูแลประชาชน
อืม ครับ <chuckles>
<laughs> ไม่ไกลกับใครครับ
ครับ
นะเพราะนั้นผมเชื่อว่าสภาพัฒน์เขาก็เสนอนะ
ครับ
ผมก็คิดว่าก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะแล้วแล้วก็กระทรวงการคลังแล้วก็สำนักงบจะต้องมานั่งดูกันร่วมกันคืออย่างอย่างที่ถามว่าเราจะบอกว่าลูกเอ้ยเราไม่มีตังค์
อืม
ลูกอย่าเรียนดีไหมถูกไหมฮะ
ฮะครับ
อาถามว่าไม่ได้เดี๋ยวพ่อกับแม่จะกู้เงินแล้วพ่อจะยอมอดมื้อกินมื้อแล้วลูกเรียนเถอะเพราะอนาคตของลูก
อืม
บางครั้งเราต้องยอมเจ็บตัวปัจจุบันเพื่อไปสู่อนาคตที่ดีกว่านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมยากในการที่จะตัดสินเพราะว่าเรื่องนี้รัฐบาลก็จะรู้ถึงกระแสเงินสดของเขาฐานของเงินที่เขามีรายจ่ายที่เขาต้องจ่าย
อืม อืมๆ ครับ
และขณะที่เราใช้แค่ห้าแสนล้านบาทเรายังถามเงินเอามาจากไหนต้องกู้ไหม
อืม
เพราะนั้นเราต้องวางภาพระยะยาวสำหรับเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าที่สำคัญก็คือเราก็เหมือนกับรณรงค์อ่ะคนไทยควรเสียภาษีนะคุณอย่าหลบภาษีเลย
อืม ๆ ครับ
สังเกตไหมแต่ในโลกความจริงอ่ะทุกคนก็พยายามบริหารภาษีมากที่สุดอ่ะผมไม่จ่ายภาษีได้ไหม
เออใช่
ถูกไหมฮะแต่ผมต้องการได้ทุกอย่างนะแต่ผมไม่จ่ายภาษีนะ
ใช่ครับ อืม มันก็ไม่ไหวนะครับอาจารย์
ก็เป็นเรื่องที่สังคมครับใช่ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อืม นะฮะ แหม ก็รู้หลายประเด็น รู้แล้วเอามาวิเคราะห์แบบนี้ได้นะครับ ก็แน่นอนแล้วครับว่าแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะวิเคราะห์ประเด็น โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจลึกๆแบบนี้ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับอาจารย์ เปิดรับสมัครอยู่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็รับสมัครอยู่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็กำลังเปิดเทอมหนึ่งแล้วจะกำลังปิดทางด้านปริญญาตรีแต่ปริญญาโทเองเนี่ยได้ต่อเนื่องนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยระบุถนนไปเลยหมายเลขติดต่อไปเลยก็ได้นะ
ครับ อืม
<laughs> ผมจะขนาดนี้
<laughs> ชัดเจนนะฮะ
โอเคไม่ไรหาหาได้ง่ายหาได้ง่ายโอเคครับ
เออเปิดใน
ครับ
Google เจอเลยนะฮะอาจารย์นะฮะ <chuckles> ได้ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
เจอเลยใช่ใช่ ครับ
รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
วิ่งเพื่อผู้เสียสละ วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งได้บุญ Run for Hero องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อนำรายได้ไปสงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก รวมทั้งจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนหลวงรเก้า กรุงเทพมหานคร สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ รวมพลังวิ่งเพื่อผู้เสียสละ Run for Hero